ตำบลน่าอยู่มุ่งสู่การพัฒนาการศึกษาสู่อาเซียนขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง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  ลักษณะทางกายภาพของพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ปัจจุบันเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลางตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหกหกหมู่สิบตำบลคันไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีมีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณเจ็ดสิบแปดตารางกิโลเมตรเป็นพื้นที่ชุมชนเชิงการเกษตรอีกทั้งมีสถานที่ท่องเที่ยวพัทยาน้อยมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวนสิบแห่งโรงเรียนจำนวนห้าแห่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวนหนึ่งแห่งสถานีตำรวจภูธรจำนวนหนึ่งแห่งมีพื้นที่ติดทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งเจ็ดบริเวณบ้านใหม่ภูทองหมู่ที่สิบห้าและทางหลวงชนบทหมายเลขอบสามหนึ่งห้าศูนย์บริเวณบ้านหนองเบนถึงบ้านปากบุงห่างจากตัวจังหวัดอุบลราชธานีประมาณหกสิบเจ็ดกิโลเมตร อาณาเขตของตำบลคันไร่ประกอบด้วยทิศเหนือติดเขตพื้นที่ตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีทิศใต้ติดเขตพื้นที่ตำบลดอนจิกอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีทิศตะวันออกติดเขตพื้นที่ตำบลนิคมรามโดมน้อยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีทิศตะวันตกติดเขตพื้นที่ตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ทางสังคมการประกอบอาชีพของคนในชุมชนส่วนใหญ่อาชีพหลักคือเกษตรกรรมอาชีพรองคือค้าขายและการประมงองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่มีหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในการปกครองทั้งหมดจำนวนสิบหกหมู่บ้านมีจำนวนครัวเรือน สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ครัวเรือนมีประชากรจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คนเป็นชาย หกพันหนึ่งร้อยสาม คนเป็นหญิง ห้าพันแปดร้อยสามสิบเก้า คนข้อมูลจากทะเบียนราษฎร์อำเภอสิรินธรณวันที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงสร้างหน่วยงานส่วนราชการองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่คณะผู้บริหารนำโดยนายเหรียญแสนทวิสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ นายชารีชัยโกฏรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ นายไกรวิทย์ดวงคำรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ นายบรรหารศรีบุระเลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่นายคำบุญเสริมประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ นายสนองวิลามาศรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ ว่าที่ร้อยตรีอนุสรณ์สุภลักษณ์เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่การองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ ว่าที่ร้อยตรีอนุสรณ์สุภลักษณ์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ นางภูมิใจทองทัพรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ นางอรวรรณปิ่นอนันต์สกุลหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ นางปิยนาถสายทองผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวสรัญญพัฒน์จันแรมผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม
กับผมนายเหรียญแสนทวีสุขนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ มีความพร้อมมีความตั้งใจจริง ที่จะบริหาร และพัฒนา องค์การบริหารส่วนตำบลคันไร่ ไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนภายใต้วิสัยทัศน์ ตำบลน่าอยู่มุ่งสู่การพัฒนาการศึกษาสู่อาเซียนโดยจะบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนและให้สอดคล้องกับกรอบยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีรวมทั้งระเบียบ และข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องแผนพัฒนาจังหวัดแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ และแผนพัฒนา ท้องถิ่นภายใต้กระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยหลักประชาชนเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาเพื่อให้การพัฒนาเป็นไปอย่างถูกต้องและยั่งยืนสวัสดีครับ